อบคุณค่ะ
ต้องขอบคุณแบบพัชรีด้วยนะ <laughs> ค่ะเรียนเชิญทุกขบวนเลยตั้งแถวเลยค่ะ เชิญค่ะนะคะ นะการ
เชิญเชิญ
จัดกิจกรรมของเรานะก็มาท้ายสุดแล้วนะคะที่จะทำการมอบรางวัลแต่ละประเภทนะคะในการ ร่วมขบวนในครั้งนี้ นะคะเรียนเชิญทุกขบวนเลยค่ะขยับมาด้านหน้าเลยค่ะใกล้ๆกันนิดนึงค่ะ นะคะทุกขบวนเลยด้านหน้าเลยค่ะขยับมาใกล้ๆกันได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตประกาศขบวนเลยละกันนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเพราะตอนนี้แต่ละท่านนะคะก็เริ่มเปียกกันบ้างแล้วนะตั้งแต่ฝนตกมาตั้งแต่ก่อนเริ่มขบวนแล้วนะคะ ค่ะขออนุญาตนะคะได้มอบรางวัลสำหรับรางวัลชนะเลิศการประกวดขบวนบั้งไฟประเภทขบวนสวยงามนะคะได้แก่ สวยงามค่ะสวยงาม ขบวนไหนคะ ขบวนขององค์การบริหารส่วนตำบลนาโบดค่ะขออนุญาตเรียนเชิญรับรางวัลด้านบนเวทีขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากท่านอัศราทวีเกื้อกูลกิจให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลด้านบนเวทีค่ะ เรียนเชิญท่านนายกค่ะ ด้านหน้าเลยค่ะท่านนายก ค่ะเป็นขบวนประเภทสวยงามนะคะ ค่ะขอบพระคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากท่านอัศราทวีเกื้อกูลกิจด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการประกวดขบวนประเภท ความคิดสร้างสรรค์ค่ะผู้ที่ชนะเลิศได้แก่ ขบวนจากเทศบาลตำบลวังเจ้าค่ะขออนุญาตเรียนเชิญท่านธนัททวีเกื้อกูลกิจนะคะท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลด้านบนเวทีค่ะ ตัวแทนขึ้นรับมอบด้านบนเวทีนะคะ ขอบพระคุณท่านธนทวีเกื้อบุญกิจเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นประเภทการถ่ายทอดวิถีชีวิตชาวอีสานค่ะ รางวัลชนะเลิศได้แก่ ขบวนขององค์การบริหารส่วนตำบลประดางค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านรุ่งรัตน์โตทองสุขนะคะ ท่านท้องถิ่นอำเภอวังเจ้าได้ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลค่ะ ขอบพระคุณท่านท้องถิ่นอำเภอวังเจ้าด้วยนะคะ ค่ะประเภทต่อไปนะคะ เป็นประเภทขบวนรำเสริงสวยงามนะคะ รางวัลชนะเลิศได้แก่ ขบวนบ้านคลองราชหมู่ที่ 9 ค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ ท่านสจสุขโสพลอุบลเจริญ ท่านสจเติ้ลนะคะ ได้ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลด้านบนเวทีค่ะ ค่ะขอบคุณท่านสจเติ้ลด้วยนะคะ ท่านสจสุขโสพลอุบลเจริญนะคะ ได้ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลค่ะ ต่อไปค่ะ ประเภทขบวนความหลากหลายของการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ได้แก่ ขบวนบ้านเด่นบัวค่ะ หมู่ที่ 4 นะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกสุริยันทิพย์สุวรรณนะคะ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาโบได้ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลค่ะ ค่ะแล้วขออนุญาตตัวแทนที่รับรางวัลเมื่อสักครู่ทุกทีมเลยทั้ง 5 ทีมด้านบนเวทีด้วยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตบันทึกภาพทั้ง 5 ทีมด้านบนเวทีด้วยนะคะ ค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านนายกอบจนะคะท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านสจคุณแม่จันทาอุดมโพธิ์เรียนเชิญด้านบนเวทีค่ะ เดี๋ยวให้เกียรติบันทึกภาพกับขบวนทั้ง 5 ขบวนนะคะสำหรับการรับมอบถ้วยรางวัลค่ะ ทั้ง 5 ขบวนที่รับถ้วยรางวัลเมื่อสักครู่เรียนเชิญด้านบนเวทีเลยนะคะเดี๋ยวเราบันทึกภาพร่วมกันค่ะ ค่ะเราจะยังไม่ปิดงานนะคะเนื่องจากว่าในวันพรุ่งนี้เรายังมีกิจกรรมต่อนะคะเราจะทำการปิดงานในวันพรุ่งนี้นะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะเวลาเราจะเริ่มตั้งแต่ 8 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะจะมีพิธีบวงสรวงพญาแถนนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะจะมีพิธีเปิดโดยท่านนายอำเภอวังเจ้านะคะให้เกียรติเป็นประธานพิธีเปิดหลังจากนั้นก็จะเป็นการจุดบั้งไฟเพื่อเป็นการขอฝนตามประเพณีนะคะดังนั้นในวันพรุ่งนี้ท่านใดที่ยังร่วมสนุกกันอยู่นะเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะที่สวนป่าเศรษฐกิจหมู่ที่ 9 นะคะ ค่ะบันทึกภาพร่วมกันก่อนนะคะ ค่ะช่างภาพอยู่ด้านล่างนะคะ1 2 3ค่ะ ขอ mini heart ให้หน่อยค่ะ1 2 3กดไลค์ค่ะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากท่านอัศราทวีเกื้อกุลกิจนะคะท่านณัฐวุฒิท่านธนัททวีเกื้อกุลกิจนะคะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะท่านท้องถิ่นอำเภอวังเจ้านะคะท่านสจเติ้ลท่านสจจันทราดมโพธนะคะท่านนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งท่านหัวหน้าส่วนราชการนะคะพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอวังเจ้าทุกท่านขอขอบพระคุณทุกท่านพรุ่งนี้เจอกันที่สวนป่าเศรษฐกิจค่ะขอบคุณค่ะ
อกหักไม่กล้าบอกผัวส่งเสียงหน่อยค่ะ
อย่าลืมนะคะพรุ่งนี้ที่สวนป่าเศรษฐกิจนะคะพิธีบวงสรวง 8:19 น.ค่ะ และพิธีเปิดโดยท่านนายอำเภอ 9 นาฬิกานะเจอกันที่สวนป่าเศรษฐกิจหมู่ที่ 9 นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมในวันนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราเจอกันในวันพรุ่งนี้ต่อค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ